สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Exclusive Health Talk ครับรายการดีๆที่บอกกล่าวเรื่องราวของการดูแลสุขภาพส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูสุขภาพนะครับวันนี้เราจะยังอยู่ที่ประเด็นของเรื่องฟันเรื่องทันตกรรม ซึ่งแต่ละวัยก็จะดูแลแตกต่างกันออกไปครับเรามีผู้ทรงคุณวุฒิที่มาให้เกียรติในการพูดคุยกันประเด็นนี้ครับท่านเป็นรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขครับทันตแพทย์อาคมประดิษฐสุวรรณครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
โดยตรงเลยนะครับเรื่องของฟัน ช่วงวัยต่างๆในการดูแลสุขภาพนี่มีความแตกต่างกันในการดูแลไหมครับเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนี่มีความต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ก็มีความแตกต่างกันนะครับ ผมเอาเอาวัยเด็กก่อนแล้วกันนะครับ
ครับครับ
คือวัยเด็กนะครับเนี่ยเป็นวัยที่ กล้ามเนื้อของมัดมือของเขายังไม่แข็งแรง
ครับครับ
เมื่อกล้ามเนื้อมัดมือยังไม่แข็งแรงนะครับเนี่ยเขาจะแปรงฟันได้ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยก็จะแปรงฟันเร็วๆลวกๆนะครับ
ครับ
ก็ทำให้ฟันผุได้ง่าย เพราะฉะนั้นสังเกตนะครับว่าเด็กนะครับเนี่ยเวลาฟันแท้ก็เกิดขึ้นมานะครับเขาฟันมันจะมีร่องมีร่อง
ครับ
ไอ้ร่องฟันตรงนี้แหละครับ เวลาเขากินช็อกโกแลตหรือดื่มนมก่อนนอนเนี่ยเขาจะทำความสะอาดไม่ได้
อ๋อ
เพราะมันจะเป็นสารเหนียวไปติดอยู่ที่ร่องฟัน
ครับ
จึงทำให้เด็กเนี่ยชอบฟันผุนะครับ
อ๋อ
ผลจากการ ศึกษาวิเคราะห์พบว่าเด็กอายุประมาณสามขวบนะครับเนี่ยจะมีฟันผุสักประมาณประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์เลย
สามเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยหนึ่งมีสามคนนะฮะ
ลดฟันผุประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
แต่พอพออายุประมาณห้าขวบเนี่ยฟันผุเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แทบจะทุกคนเลยนะครับที่ที่เป็นประเด็น
แทบทุกคนเลยครับ พออายุประมาณเก้าขวบฟันผุเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือมีสิบซี่ผุไปสักแปดซี่ประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
พอเพราะ ของเด็กปัญหาใหญ่คือเรื่องของฟันผุ
ครับ
มัน ในวัยเด็กๆเล็กๆพ่อแม่อาจจะช่วยช่วยเขาในการแปรงฟัน เพื่อให้มีการแปรงฟันได้ทั่วถึงทุกซอกทุกมุมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นของการสอนวิธีการแปรงฟัน
ครับ ครับ
ให้รู้ว่าการแปรงฟันแปรงอย่างไร แล้วก็แปรงช่วงเวลาไหนนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูว่าทุกซอกทุกมุมของฟันเขานะครับเนี่ยมันมีเศษอาหารหรือมีของหวานติดอยู่หรือไม่อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่ต้องละเอียดในการดูแลตรงส่วนนี้นะครับนะฮะ
อ๋อ ครับครับ
เพราะฉะนั้นเด็กส่วนใหญ่ฟันจะผุและส่งผลให้เกิดเป็นวัยรุ่นก็ฟันผุด้วยนะครับ
ครับ อ๋อหมายถึง
คราวนี้พอ
ฟันชุดแรกเป็นฟันน้ำนมฟันชุดสองเป็นฟันแท้
อ๋อฟันฟันฟันน้ำนมหรือฟันแท้ลักษณะคล้ายๆกัน
อ๋อ
ถ้าถ้าฟันน้ำนมก็มีร่องก็ผุเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนฟันน้ำนมก็จะหลุดไปตามเวลาของเขานะฮะฟันน้ำนมเริ่มขึ้นตอนอายุประมาณหกเดือน
ครับ ครับ
ขึ้นครบตอนอายุประมาณสองปีครึ่งนะครับหรือสองขวบครึ่งเนี่ย
อืม ครับ
แต่มันจะค่อยหลุดไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งอายุสิบสองปีเนี่ยฟันน้ำนมก็จะหลุดไปหมด
ครับ
ก็จะกลายเป็นฟันแท้ทั้งหมดเลยนะฮะ
อืม
ฟันแท้จะเริ่มขึ้นตอนอายุหก หกขวบด้วยกัน
ครับครับ
จนถึงสิบสองนะฮะฟันแท้ขึ้นแล้วสิบแปดปีฟันคุดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะฮะ
อ๋อครับ
นั้นตัวตัวของฟันเด็กเนี่ยปัญหาคือต้องมีการแปรงฟันให้ถูกวิธีอันเด็กเมื่อเวลาฟันแท้ขึ้นที่แรกเนี่ยเรามักจะมีการไปเคลือบหลุมร่องฟัน
ครับ อ๋อ
เพื่อป้องกันฟันผุฟันมันมีร่องเราก็ไปเคลือบร่องไว้เพื่อไม่ให้เวลาเขากินช็อกโกแลตกินของหวานเนี่ย
ครับ
ร่องมันจะได้ไม่สัมผัสกับสิ่งที่เป็นเป็นของหวาน
อ๋อ ครับ
ของหวานนะครับพวกนี้หรือเกิดจากข้าวหรือแป้งก็แล้วแต่น้ำตาลเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาลในเวลาเพียงแป๊บเดียว
อืม
แล้วจากน้ำตาลเนี่ยกลายเป็นกรดในเวลาไม่เกินห้านาที
แล้วก็กัด กัดผิวเคลือบฟันอ๋อ
แล้วก็กัดผิวฟันใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีไม่ไปเคลือบหลุมร่องฟันนะครับเนี่ยก็ทำให้เด็กนี่ฟันผุได้อย่างง่ายมากตรงส่วนนี้นะครับในวัยเด็กจะมีความสำคัญในการที่จะต้องดูแลการแปรงฟันแล้วก็ไปเคลือบหลุมร่องฟันเพื่อป้องกันฟันผุเพื่อให้เด็กนั้นเขาสามารถผ่านพ้นวัยของของของกล้ามนิ้วมือเขายังไม่แข็งแรงเนี่ยไปสู่วัยของวัยรุ่นพอเขาโตขึ้นมาเนี่ยกล้ามเนื้อเขาแข็งแรงแล้วเขาแปรงฟันได้
ครับ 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 อืม ครับ
จะสังเกตว่าผู้ใหญ่ฟันไม่ค่อยผุส่วนใหญ่ผุผุจากวัยเด็ก
อืม ครับ
แล้วต่อเนื่องมายังวัยผู้ใหญ่ใช่ไหมฮะ
แสดงว่าผมก็ผุตั้งแต่วัยเด็ก
<laughs> เพราะมัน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 ผุอยู่แล้วมันผุอยู่แล้วส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นนะครับนะฮะแล้วมันก็ต่อเนื่องมา
ครับ ครับ ครับ
พอวัยวัยรุ่น
วัยรุ่น
วัยรุ่นเนี่ยวัยที่รักสวยรักงามเนี่ยเขาจะมีประเด็นเรื่องของใบหน้าพอใบหน้าเขาเด็กมันเป็นรูปไข่
ครับ ครับ ครับ
พอเขาโตขึ้นมาเนี่ยใบหน้าเขาเริ่มเปลี่ยน
อืม
หรือฟันมันซ้อนกันบางคนฟันซี่ใหญ่ขากรรไกรเล็ก
ครับ
ฟันไม่มีที่อยู่มันก็ซ้อน
ครับ
ใช่ไหมยิ้มมาก็เห็นฟันเต็มไปหมดเลยเพราะว่าฟันมันซ้อนไปซ้อนมามันเยอะนะฮะอันนี้ก็ต้องไปจัดฟัน
ครับ อ๋อ
นะฮะนะฮะบางคนนะครับขากรรไกรใหญ่ แต่ฟันเล็กมันก็ห่างใช่ไหมครับเพราะขากรรไกรมันใหญ่ฟันมันเล็กมันก็ห่างอันนี้ก็ต้องจัดให้มันให้มันเข้า
ครับ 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 ครับ
ติดกันชิดกันใช่ไหมฮะอันนี้ก็หลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยกลไกของวัยรุ่นเนี่ยเขาจะมีความกังวลเนื่องจากเขาดูอยู่กับหน้ากระจกตลอดเวลามีกลุ่มเพื่อนเขาก็จะกังวลนะฮะ
ครับ อืม ก็ต้อง สนใจภาพลักษณ์มาก
อ่าเขาก็จะมีมาจัดฟันปรึกษาหมอจัดฟันนะครับอันนี้ก็เป็นกลไกอย่างหนึ่งที่ที่ทางทันตกรรมสามารถที่จะช่วยให้น้องๆเนี่ยนะครับได้มีฟันที่สวยงาม
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีความมั่นใจนะครับตรงส่วนนี้
ครับ
ส่วนวัยชราผู้ใหญ่นะครับเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของระบบการบดเคี้ยว
ผู้ใหญ่วัยชราครับ อ๋อ
เพราะว่าฟันวัยชรานะครับเขาจะมีปัญหาคือคือมันผ่านกลไกเรื่องของ กระดูกที่รองรับรากฟันเนี่ย
ครับ
มันมันร่นมันละลายเนื่องจากหินปูนนะฮะพอมันละลายเสร็จปั๊บเนี่ยฟันมันก็จะ
ครับ
ไม่มีกระดูกรองรับคือไม่มีกระดูกเบ้าฟันรองรับมันก็จะโยก
ครับ ครับ
พอโยกไปโยกมานะครับเขาเคี้ยวอาหารเขาก็จะปวดฟัน
อ๋อ
บางทีก็เป็นหนองบางทีก็ฟันหลุดใช่ไหมฮะทำให้ระบบบดเคี้ยวเนี่ยมันฟันมันหายไป
ครับ อ๋อ
มันเคี้ยวอาหารได้ไม่เต็มที่เพราะในฟันฟันของวัยชราเนี่ยก็จะมีปัญหาหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของระบบบดเคี้ยวมันเปลี่ยนไปเนื่องจากฟันมันหายไปหรือ
ครับ ครับ
enamel ที่เคลือบเคลือบฟันเนี่ยมันหายไป
ครับ ครับ
เหลือแต่เพียงตัวเนื้อฟันเขาก็จะเสียวฟันง่าย
อ๋อ
บางคนแปรงฟันมาทั้งชีวิตนะครับแปรงถูเข้าถูออกเนี่ยใบเลื่อยเนี่ย
มันไปทำให้กร่อน
ขนขนแปรงเนี่ยเหมือนใบเลื่อยไปตัดคอฟันนะ
ครับอ๋อ
มันก็จะคอฟันสึกเขาก็จะเสียวฟันตามมานะครับเพราะฉะนั้นเองฟันผู้สูงอายุก็จะระมัดระวังเรื่องเรื่องของ
ครับ
คอฟันที่มันสึกระบบเคี้ยวที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็ฟันมันโยกเกิดจากกระดูกที่มันหายไปทำให้รากฟันไม่มีเบ้าฟันรองรับเนี่ยก็ทำให้เกิดกลไกฟันหายไปผู้สูงอายุก็จะมีปัญหาเรื่องของการบดเคี้ยวแล้วก็ถ้าเคี้ยวไม่อาหารไม่ละเอียดปั๊บ
อืม ครับ
กระเพาะก็ทำงานหนัก
ครับ
เพราะว่าเขาจะกลืนลงไปเลย มันก็
อืม
อิ่มแต่ขาดสารอาหาร
ครับ
ใช่ไหมฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุก็ต้องมาหมั่นดูแลมาขูดหินปูนนะครับแล้วก็มาอุดฟันในจุดที่มันสึกมันอะไรต่างๆตรงส่วนนั้นนะครับส่วนใครที่ไม่มีฟันก็ต้องมาทำฟันปลอมเพื่อให้ระบบบดเคี้ยวเนี่ย
ครับ
ในขากรรไกรได้ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มศักยภาพของการใช้งานตรงส่วนนั้นสามารถที่จะเคี้ยวอาหารที่เรามีประโยชน์กับเราได้ละเอียดแล้วก็พอละเอียดปั๊บลำไส้เรากระเพาะเราก็ทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นดูดซึมสารอาหารได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นในวัยผู้สูงอายุจะมีความจำเป็นอย่างมากที่จะมาพบหมอฟันเพื่อทำให้ฟันนั้นแข็งแรงและสามารถเคี้ยวอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็ดูดซึมสารอาหารได้อย่างเต็มที่นะครับในการช่วยให้กระเพาะอวัยวะทำงานได้เต็มศักยภาพของเขาอันนี้คือประโยชน์ของทันตกรรมทั้งตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่น
ครับ ครับ วัยรุ่นวัยผู้ใหญ่
แล้วก็วัย
วัยชรา
วัยชรานะครับเพราะฉะนั้นแต่ละวัยก็มีความแตกต่างกันไปนะครับ
ครับ ครับ นี่คือเรื่องสำคัญที่หลายๆคนอาจจะไม่คาดไม่ถึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะมีแนวคิดในการที่จะตั้งกรมทันตสุขภาพขึ้นมา เพราะมันเกี่ยวข้องกับอาหารที่ท่านเข้าไปบอกว่าอุ้ยนี่คือซอฟต์พาวเวอร์แต่ไม่มีฟันปากสุขภาพปากไม่ดีมันเคี้ยวไม่ได้ มันรับรสชาติต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านต้องคำนึงถึงวิธีในการปฏิบัติตัวในการดูแลสุขภาพช่องปากแล้วก็ฟันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพทันตแพทย์อาคมประดิษฐสุวรรณเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
เวลาของทางรายการหมดลงแล้วครับ เดี๋ยวติดตาม Exclusive Health Talk ได้ใหม่ในช่วงต่อไปหรือเวลาต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ